สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Harley-Davidson นะครับ Electra Glide Ultra Classic ปี 2012 นะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ผมมองว่ารถ เครื่องยนต์สดมากนะครับ แล้วก็แต่งมาครบๆนะครับผม จากรูปนี้ก็แต่งหลายชิ้นนะครับ ตั้งแต่ เป็นแฮนด์นะครับ แฮนด์ยกนะครับ แล้วก็ ที่กระจกมีไฟนะครับ ส่วนด้าน เครื่องก็จะมีชุดพักเท้านะครับ ชุดครอบดันโซ่นะครับ ฝั่งขวา กาดเข่านะครับ แล้วก็ ชุดพักเท้าเดินทางไกลนะครับ ชุดวางเท้านะครับ แต่ที่สำคัญนี่ครับผม เกียร์ถอยหลังนะครับ smooth มากใช้งานง่ายมากๆนะครับ ตำหนินะครับก็จะมีที่เบาะนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟราวกระเป๋านะครับ น่าจะเป็นของตัว Police นะครับ จากเมืองนอกนะครับ อันนี้ของแท้นะฮะ สว่างติดทุกจุดนะครับ อันนี้ ท่อแวนแอนไฮนะครับ ชุดท้ายนะครับ ไฟเต็มนะครับ ชุดมัดกระเป๋านะครับ ตัว เร่งเสียงลดเสียงนะครับ ทั้งสองข้างใช้ได้หมดนะครับผม มาดูฝั่งนี้ก็จะมี ฝาครอบนะครับ Primary นะครับ ชุดพักเท้า ชุดเกียร์ ชุดเบรกนะครับชุดวางเท้านะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ด้านหน้านะครับ ครอบดุมนะครับ ตัวนี้เป็นของแถมไปนะฮะ ของแท้ด้วยนะครับ อย่าง Michelin Commander นะครับ แต่เราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ จากชุดท้ายนะครับ รถอยู่ Phichai Uttaradit ครับ 088-272-2308 ครับผม